สวัสดีครับ วันนี้ช่างแตนก็พาไปดูบ้านน็อคดาวน์นะครับ วันนี้ ช่างแตนก็มาจะปูกระเบื้องที่บ้านน็อคดาวน์ตรงนี้นะครับ ก็ หน้างานก็ อาจจะลุกๆนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่างานเร่งอยู่นะครับ เอาละหลังนี้ก็ หน้างาน เพนที่ซอยก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ หลังใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดอยู่ข้างบนนะครับ เอาละส่วนด้านในนะครับ ด้านในก็ส่วนผนังก็มันเป็นแผ่นไอโซวอลนะครับ อ่า ส่วนที่ฝ้าก็ตอนนี้ช่างก็ทรายโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่างไฟก็ไล่ เดินไฟนะครับ อ่า เป็นที่หน้างานก็อาจจะรกหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ งานกำลังเร่งแล้วก็ ช่างก็ ต่างคนต่าง ยุ่งกับงาน นะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็หน้างาน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ใครสนใจบ้านน็อคดาวน์ก็ติดต่อได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ